ได้เวลาเอางัวเข้าคอกแล้วครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ ครับ ปล่อยงัวเลี้ยง ช่วงแลงๆ งัวสิกินหญ้าดีครับ นี่ครับ เล็มหญ้า ตอนนี้ก็ค่ำ เป็นเวลาที่เดี๋ยวงัวเข้าคอกแล้วครับ ไป ไป เข้าคอกเร็ว เลี้ยงงัวแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ ครับ ปล่อยให้หากินตามเราตามทุ่งนาครับ ไป เข้าคอก เป็นวิถีบ้านๆ วิถีชนบทครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วครับ ลมมาตลอด มาเมิดมื้อเลยครับ ลม แล้วก็สิมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งครับ ก็สิได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่ครับ ขอโทษขออภัย บรรยากาศไล่งัวเข้าคอกครับ ไปไปไป อิ่มแล้ว อื่นค่อยกินอีก ไป กำลังเล็มหญ้า ช่วงนี้น้ำหมอกลงแล้วครับ เวลาเฮาย่างไปนำจั่งซี้ พวกตีนพวกหยังก็สิมีน้ำหมอกลงแล้วครับ เป็นเปียกๆ เป็นซุ่มๆ ครับ ไปเข้าคอกเร็ว ไป ไป เฒ่า งัวก็มีแต่งัวแม่ครับ บ่มีงัวเถิก เลี้ยงงัวได้แต่งัวแม่ครับ ไป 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 ตัวนี้ก็บ่ทันสนเข้าครับ ได้ 2 ปีแล้วนี่ ไป แต่งัวบ่ค่อยดื้อครับ มีแต่โตคุ้นๆ ไป ไป คอกเร็ว เนี่ย มึงจะมองเจ้าของบ่ ไป ไป โอ้ย เข้ามาคอกก็ขี่รถ ฮะ ไปเร็วเร็ว คอกงัวก็เฮ็ดง่ายๆ สิล่ะครับ เฮ็ดเป็นช่องเป็นช่อง แต่ก่อนนี่เฮ็ดรวม บัดนี้งัวมันหลูดมันซนกันครับ บัดนี้ก็เข้าช่องไผช่องมัน งัวมันก็ฮู้จักช่องของเจ้าของครับ นี่ครับ ไปไป เข้าช่องเจ้าของเลย ไปอ่ะ รถ อย่าไปเลย นี่ เข้านี่ เออ รถ ไปอ่ะ หญ้าขี้เจ้าของก็กินเนาะ ต้องผูกไว้ครับ คันบ่ผูกก็บ่ได้งัว มันสิซนกันครับ หยด หยด อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อื่นค่อยกินต่อ ไปไป ช่องไผช่องมันเลย หยุด หยุด เฮ้ย บ่ทันอิ่มติ ช่วงยามแลงๆ หญ้ามันสิถืกน้ำหมอก มันสิอ่อนครับ มันก็กินดีครับงัว มา มา หยุด ช่วงนี้คอกมันกะบ่เปียกไคอยู่ครับ ช่วงที่ฝนตกดุๆ ฝนเดือน 9 เดือน 10 นั่นงัวบ่ค่อยอยากเข้าคอกครับ เพราะว่ามันเปียก มันซุ่ม ทางนอกฝนตกตลอด ทางในมันก็ซุ่มหึมเข้ามาครับ เดี๋ยวล่ามงัว ผูกงัวเข้าช่องมันก่อนครับ คอกก็มีไฟโซลาร์เซลล์ครับ ยามมื้อคืนพอได้ไล่ยุงครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยมีแต่ได้ดังไฟเอาครับ ดังไฟอยู่นำคอกจั่งซี้กะบ่ดีปานใดครับ คันเฮาเผลอก็ย้าน ปล่อยถิ่มไว้ก็ย้านไฟไหม้คอกงัวครับ ไหม้เฟียงที่เฮาเอามาให้งัวกินมันแห้งมัน นี่มันก็ติดไฟง่ายครับ ไหม้ในนี่ก็ใส่แต่หลอดไฟโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวผูกงัวให้มันแล้วกันครับ